กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสำบายดี FC ทุกท่านสำบายดีสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องมันเข้าครัวมาแต่เว้นแน่ปกติอยู่น้ำง่วงไปแล้ว มาแต่เว้นก็เลยเข้าครัวมาถ้ามือได้มาเว้นเลยเข้าครัวประจำพี่น้องยังมาเจอกับแกกๆนะ
ห้องเสียวมัน
มันชิ้นเงินผ่า
ป้าโถเป็นตาแสบตานัวลีพี่น้องเอ้ยมันสวดๆดำหน้ากับปานนี่
มันที่ มันชิ้นเงินผ่ากันเอาที่
บ่ใจเขาครัว เขาครัวกับเช้าซุยแหละเอือบให้พี่น้องเอ้ย
เอือบแต่ต้นนี้แหละนี่โทรไปอืมนี่
อันนี้เช้าซุยเอือบอันนั้นเด้อันนี้ก็เช้าซุยเอือบคือกันนั่นแหละ
อ่า อ่าเอือบเอ้ยเอือบ
เฮ้ยออกค่าขี้หน้าขี้ตา
ถ้าเอือบลงท้องเอือบเท่านั้นพร้อมเอือบเอาจานมาให้ไหมเนาะ
เมื่อว่าว่าว่าพระสิอยากข้าวข้าวนะ
อืมถ้าเบิ้ง
อ้าวข้าวเดียวเบิดอ้าวว่าบ่ทันสุดความ
ไปเอาจานมาให้ก่อน
กินข้าวแรงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมันเด้อกินข้าวน้ำยายเด้อทุกๆคนทุกๆ FC ทุกๆประเทศ
ลูกเคยเขาครัวปิ้งอาหารสู่กินมื้อนี้
อืม เจ้าบ่เอาน้ำมันอันนั้นฉีดจะแน่น้ำมันแห้งแห้ง
อืม
น้ำซีอิ๊วหันเด้น้ำอืมฉีดเฉพาะมันชุ่มค่ะแล้วเอาบ่วงมาเขี่ยอืม
ยังไง
หึ
นี่ก็บ่อย
ได้นะล้างล้างกระโตกนะเฮ้ยล้างกระจานนะ
ตำใหม่บ่ตำเนาะ
เจ้ โอ้ยหากระตามมื้อเช้านี่
หมูตำได้สามมื้อเลย
ห่วย บ่เอาแต่หนายเด้
โอ้ยเอาให้ตำกินใหม่กับบ่ตำ
อ๋อได้เลย
ซักลูกอืม
จะมาเว้าเดี๋ยวนั้นแจ่วตำสามมื้อว่าซั้น
สามมื้อเลย
แซ่บอยู่ดอก
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวด้วยกันพี่น้อง
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
หมักให้ลัง
มักไหลังมาตุ้นพลอยจักให้อีแม่ติเฮ้ย
เกลืออะไรนะมันมันออกลูก
<laughs> สิจับแก็บๆมา
เนื้อน้ำมันโยม
ลดหุ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอยากใส่เสื้องามๆเทื่อได้ไปดองเบาไก่ ไปใส่ตัวได้ก็บ่ได้สำนังหมูเอาโลดใส่ตัวได้ก็บ่งามจักไปใส่แนวใดมันจั่งสิคือหมู่ <laughs> ซ้ำบ่พอก็สิบ่ได้ไปซะแหละพี่น้องเอ้ยเห็นไปจั่งว่าไปเห็นบ่เห็นไปก็ผากซอง <laughs> มันแฮ่งก็งานแบบงานไฮโซซ้ำพี่น้องเอ้ย เราก็สิเสิร์ชเข้าเบิ่งใน YouTube ว่าเขาแต่งตัวกันจั่งใด แต่งไปงานแต่งไฮโซนี่ งานแต่งนำบ้านเรายังว่าเนาะพี่น้องใส่หยังก็ได้ใส่ส้งก็ได้ ใส่สิ้นเสื้อยืด
คอมเมนต์มาซะซุยใส่เสื้อขาดนู่นไว้
จะบอกให้อั่นพี่น้องคอมเมนต์มาว่าให้ข้อยใส่เสื้อขาด
อืมอ่าบอก
มันก็บ่ไปแล้ว
อืม
<laughs> อย่าว่าแต่ให้ใส่เด้อบ่ไปจ้อยโอ๊ยคันแถวบ้านเราก็กล้าใส่ไปอยู่ อันมันผัดอยู่ในตัวเมืองปากช่องพู้นเนาะแม่ คนพอหน้าผ้าพอพื้นสิไปใส่ขาดไปมันก็โอ๊ย กับ
จะใส่แน่นอนรับรองดัง
กับ หือ
ออกทุกช่อง
กับ กับบ่
ไม่เหมือน
กับบ่เคยไปงานไฮโซจักเทื่อพี่น้องแบบงานแบบมันก็สิว่าไฮ
ภาษา
ถือว่าไฮโซบ้านเราแบบว่างานที่มันแบบดูดีแหน่หั้นนะพี่น้อง งานที่มันดูดีมีสไตล์แหน่หั้นนะ มันก็ต่างจากบ้านเรา อาหงอาหารมันก็สิต่างจากบ้านเราอยู่ เขาเจ้าก็คนในเมืองเนาะ บ้านเรามันก็สิยังลาบงัว ข้าวปุ้น จัดเป็นกันเอง อันน่ะโต๊ะเขาเจ้าบ่แม่นห่อผ้าขาวผูกโบพู้นบ่ โต๊ะบ้านเราโต๊ะแดงโต๊ะเขียว ธรรมดาดอก แซ่บอยู่บ่บ่าวใจ
ติดคอเฮ็ดเองก็แซ่บอืม
ใส่น้ำตาลว่าซั้นเลาก็มักแหล้วแม่ใหญ่เงิงก็มักแหล้วเลา คันพ่อใหญ่พามนี่เลาบ่กินนำอยู่
กินคือกันค่ะเดียวนี่
กินแล้วบ่
อืมเราก็เมื่อยตีอะ
บ่อั่นอีพ่อเลาบ่ทันลงมาอาบน้ำบ่แม่ เจ้าแม่ใหญ่เป็นหยังบ่จ้ะแม่ บ่
อาบจะมาแต่วัดพุ่น
หนักอ่ะ
อืม
หนักใจ
ให้กินแหน่เครื่องในมันน่ะ
เครื่องมันอืมเนี่ยมัน
มันแซ่บแล้วนะ
หึ
ข้างในมันพอกินนั่น
ก็ไคกว่าไม้ดีดปากอยู่ ให้แซ่บมันก็บ่แซ่บแหล้วเนาะ มันก็ไคกว่าไม้ดีดปากอยู่หน่อยหนึ่ง ไคกว่าหลายเติบอยู่ แซ่บอยู่บ่ยาย
อืมแซ่บมัด นะถูกมากอะ
เอาเวียนให้เรา
อุ่นและ
อุ่นแล้ว คันแม่นเราบ่คาลดหุ่นนี่เราย้านเบิดอยู่ป่นปลาทูเรานี่ อันนี้เราคาลดหุ่นซื่อซื่อดอก
เอา โดดมันไปเห็นมันกิน
โอ้ เราก็อยากใส่สีงามงามไปนำหมู่นี่เห็นว่าก็ดะ เกิดมายังบ่เคยได้งามนำหมู่จักเทื่อ เมื่อยคือผีเพิ่นมาคือหมู คือช้างแหม คันสิว่าหมูมันก็เป็นตาแพงอะเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวจะจอยปะ
อือ
นี่แหละผู้ดีดอนก็สิมาสามมื้อ
บ่เข้าท่าเข้าทาง <laughs> หมายกินผู้ดีดอนมันบ่แม่นจ่อยแล้วมันก็ตายแล้วนั่นน่ะ
ไม่เป็นหยัง
เสียงอาเต้บ่ บ่ได้เห็นบรรยากาศกินข้าวแลงหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง จักมื้อข้อยสิไปงมกะแป้งนะ กับโพธิ์ศรีมันสิชวน ไปบ้านขี้หูดพู้น บ้านผู้บ่าวเพิ่น
ไว้ให้เขาหลักรถผมบ่
อ้าวฮ้าย
อืมเอาไปเหมือนปากเพื่อนคน
ก็เมียเรือนคนแหล้วเฮ้ยเนาะ
อืม
ข้อยไปกับแม่เฒ่าเจ้
นั่นน่ะรถ
ข้อยขี่นำแม่เฒ่าเจ้
หน้าผางเพื่อนคนจะเป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวกูว่าจะกระเจ้าว่ามัน เห็นแต่หลังรถคอยรถคอยเขาก็ไปเฉย
ฮ้าย จะเห็นอยู่ผู้บ่าวโพธิ์ศรีมื้อนั้น
บ่
ใส่เสื้อยีนส์หั้นน่ะ
บ่ไปไป
เออเนาะมันมากลางคืนเนาะ ตอนเช้าเจ้าบ่ได้ไป
มาก็ขึ้นก็เมื่อแต่ก็ขึ้นพุ
บ่แหล้วยามมื้อเช้าแม่เฒ่าแปก็ใช้เขาไปซื้อผอกซื้อผัก ซื้อซี้นหมูอีกอยู่ปากช่องพู้น แต่กี้ว่าสิมาช่วยเวียกยามมื้อเช้าแม่เฒ่าแปเล่านะ ผัดกลางคืนส่ำนี้ <coughs> เก้าโมงสิบโมงงมมาบ่จักเรือน โทรขึ้นมาหาผู้สาวว่าเรือนอยู่ทางใด ซี้แต่ว่าไปลัดเอา
ไปซื้อชิ้นหมูน่ะบอกซื้อชิ้นหมูน้ำเบาเตะน้ำบอก
เตะไส
ไป
บุกช่องนะ
เออก็พวกนั้นแหล้ว พวกไปซื้อซี้นหมอกซี้นหมูซื้อผักหั้นแหละแม่เฒ่าแปแต่งเขาไป
มีคน คนสองคนคือสามคนไปเบิ่งมัน
สองผู้สูงๆใส่เสื้อยีนส์สีขาวๆนั่นผู้บ่าวเพิ่นน่ะ
อืมเจ้า
เราน่ะบ่จักว่าผู้บ่าวเพิ่นเราก็บอกเราก็ตอนเราสากโทรศัพท์น่ะเราก็ใช้อยู่ปลดโทรศัพท์มาให้ข้อยแหน่เราว่าตอนเราสิมาน่ะ มันนั่งอยู่ในเฮียงโทรศัพท์มันก็สากแบตอยู่
อืม อืม
แล้วพอผู้บ่าวอีสีเพิ่นมาเฉลยพี่ตอนจนมื้อต่อมาเพิ่นจั่งได้เว้าว่าผู้บ่าวเพิ่น
อืม
โอ้ยว่ะ
ใครกว่าเก่าวะใครกว่าคนนั้น
อืมมันขาวมันสูง มันหน้าตาพอเบิ่งใครกว่าผู้มาถามค่าดองอยู่
ถามแล้วก็ไปเลย อ้อบ่เห็น
ถามแล้วผัดไปเลยเนาะก็บ่ตีกันเนาะพี่น้องบ่มักแล้วก็บ่เอา
อันเข้ามานำบ่าวติบ่
บ่แหล้ว เขามาในโทรศัพท์เขาเห็นกันทางเฟซ
อืมบ่แล้วอันมาโหลดบ่าวติบ่
เขาขี่รถจักรขึ้นมา
เออ
รถจักรน่ะก็มีแต่รถจักรเขาแหล้วผู้สีขับแล่นเวียกมื้องานแม่น่ะก็
อืม
บ่เตะใช่ได้ไปจักกับเขา
บ่าวเจเลยเอาหมูมานะ <laughs> ชิ้นหมูมา
จักคน
สิสองคนนะสอนกันมาคนหนึ่งกินอะน้อย
สองคน อืม
พอจำบักตาเนี่ยนะคนหนึ่ง
อืมพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
อืม
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ยายก็อยากรู้เรื่องราวอยู่บ่ยาย